วัดพะโคะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 เคยถูกโจรสลัดมาลายูยกทัพเรือมาปล้น2 ครั้ง เผาทำลายศาสนสถานไปจำนวนมาก ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งสำคัญ โดยพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดในลำดับที่ 4 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2151 ถึง 2156 ปัจจุบันวัดแห่งนี้เป็นสถานที่เก็บรักษาลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์และไม้เท้ากายสิทธิ์ของหลวงปู่ทวดไว้ หลังจากที่พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือสมเด็จเจ้าพะโคะได้ครองสมณเพศจำพรรษาอยู่ณวัดพะโคะ เป็นที่พึ่งของประชาราษฎร์ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ช่วยเหลือบำบัดความทุกข์เรื่องการป่วยไข้ ด้วยท่านมีวิชาด้านการปรุงยารักษาโรค สามารถรักษาอาการได้ทุกโรค ทั้งด้วยสรรพคุณของยา และการรักษาโดยใช้พลังแห่งพุทธคุณ ส่งผลให้ชาวบ้านในละแวก ต่างผาสุกด้วยพลังศรัทธาที่มีต่อพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือสมเด็จเจ้าพะโคะจวบจนเวลาต่อมา ตามตำนานเล่าว่าได้มีสามเณรน้อยรูปหนึ่ง สามเณรรูปนี้ได้บวชมาแต่อายุน้อยๆ และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด มีความขยันหมั่นเพียรก่อแต่การกุศลในพระพุทธศาสนา ได้ตั้งจิตอธิษฐานจะขอพบพระศรีอริยะอย่างแรงกล้า จนอยู่มาคืนหนึ่ง ได้เกิดนิมิตมีคนแก่ถือดอกไม้ เดินเข้ามาหา แล้วประเคนดอกไม้ส่งให้ พร้อมกับบอกว่า นี่เป็นดอกไม้ทิพย์ไม่รู้จักร่วงโรย หากต้องการพบพระศรีอริยะโพธิสัตว์นั้น ให้ถือดอกไม้ทิพย์นี้ออกค้นหา หากผู้ใดรู้จักกำเนิดของดอกไม้ ผู้นั้นแหละเป็นพระศรีอริยะที่จุติมา แล้วคนแก่นั้นก็อันตรธานหายไปทันที สามเณรได้ยินเช่นนี้ก็เกิดความปิติเป็นอย่างยิ่งจึงได้กราบลาสมภารเจ้าอาวาสถือดอกไม้ทิพย์เดินออกจากวัดเพื่อตามหาพระศรีอริยโพธิสัตว์ให้พบ ถึงแม้จะพบกับความลำบากตรากตรำแต่สามเณรก็ยังคงมุ่งมั่นออกตามหา จนกระทั่งเดินทางมาถึงยังเขตวัดพัทธสิงห์บรรพตพะโคะจึงได้เข้าพบท่านเจ้าอาวาสเพื่อกราบนมัสการ ทันทีที่สมเด็จเจ้าพะโคะได้ประสบดอกไม้ในมือสามเณรที่ถืออยู่จึงได้ถามสามเณรว่า นั่นดอกไม้ทิพย์เป็นดอกไม้เมืองสวรรค์ผู้ใดให้เจ้ามา สามเณรจึงรู้แจ้งแก่ใจตามนิมิตจึงคลานเข้าไปก้มลงกราบที่ฝ่าเท้าของสมเด็จเจ้าพะโคะแล้วประเคนดอกไม้ทิพย์นั้นทันที เมื่อสมเด็จเจ้าพะโคะรับประเคนดอกไม้ทิพย์จากสามเณรน้อยท่านได้สงบอารมณ์อยู่ชั่วครู่ แล้วลุกขึ้นเดินตรงเข้าไปในกุฏิ ปิดประตูลงกลอนเงียบหายไปในคืนนั้นโดยไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดไว้เลย นับแต่นั้นชาวบ้านต่างโจษจันกันว่าท่านได้สำเร็จสู่สวรรค์ไปเสียแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ได้ปรากฏเรื่องราวของพระภิกษุชรารูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เมืองไซบุรี พระภิกษุรูปนี้เป็นปราชญ์ทางธรรมและเชี่ยวชาญทางอิทธิปาฏิหาริย์เป็นเยี่ยมชาวเมืองไซบุรีมีความเคารพเลื่อมใสมากรวมถึงพระยาแก้มดำเจ้าเมืองไซบุรี ต่อมาท่านจึงได้เป็นสมภารเจ้าวัดแห่งหนึ่งชาวบ้านพากันขนานนามเรียกท่านว่าท่านลังกาองค์ดำซึ่งสันนิษฐานว่าพระภิกษุรูปนี้คือพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์หรือสมเด็จเจ้าพะโคะนั่นเอง